ก็สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile นะ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการล้างตูดชาร์จนะครับสำหรับตูดชาร์จที่เป็น Type C หรือว่าไมโครนะครับตูดเดิมๆแต่ก่อนนะ มาดูตัวอย่าง vivo วาย สอง หนึ่ง กรณีที่เครื่องชาร์จไม่เข้านะครับให้เรามองก่อนนะครับเพื่อนๆลองมองเข้าไปในก้นชาร์จก่อนนะนี่ครับมันจะเป็นแผ่นตรงๆแบบนี้นะ ถ้าแผ่นตรงกลางแกนกลางนะครับยังตรงยังไม่แตกยังไม่บิน แสดงว่านะครับเรามีโอกาสที่จะซ่อมได้นะครับหรือว่าล้างได้ อุปกรณ์นะครับก็จะมีเข็มนะครับอาจจะเป็นพวกเข็มหมุดเข็มเย็บผ้าได้นะครับนี่ครับก็จะขอใช้อุปกรณ์ที่เพื่อนๆหาได้ง่ายนะครับที่อยู่ที่บ้านนะนี่ครับลองสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีนะใช้ปลายเข็มนะครับแคะออกได้เลยนะ แต่ละเครื่องนะครับแผลไม่เหมือนกันนะอาจจะเป็นฝุ่นนะครับเป็นโคลน อาจจะเป็นพวกสำลีนะครับที่เคยเห็นนะ เศษผ้าต่างๆนะครับเวลาเราใส่กระเป๋ากางเกง พวกนี้นะครับมันหลุดเข้าไปในก้นชาร์จนะครับก็สังเกตนะครับถ้าเราเสียบนะครับเราเคยเสียบ สายชาร์จเข้าไปนะครับถ้าเราเสียบไม่สุดนะ เสียบเข้าได้นิดเดียวนะครับแล้วก็โยกไปโยกมาได้แสดงว่าไม่ดีนะครับต้องมีอะไรอุดตันแน่นอน วันนี้นะครับจะเป็นไทซีนะนี่ครับรูจะกว้างหน่อยนะให้เพื่อนๆเอาปลายเข็มนะครับไล่แคะออกก่อนนะนี่ครับแคะออกก่อนเลยไม่ต้องกลัวแตกนะครับเพราะว่าปลายเข็มมันจะอ่อน แคะเบาๆนะครับแคะเบาๆนะครับเศษฝุ่นเศษอะไรก็จะออกมาแบบนี้นะ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับนะครับกรณีที่ไหม้นะไหม้หรือว่าสกปรกมากๆต้องเปลี่ยนเลยนะครับนี่ครับ ค่อยๆแคะออกไปเลยนะ เครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะสกปรกมากนะครับนี่ครับ แคะออกไปเลย ก็จะปรับวิดีโอไปอย่างรวดเร็วนะครับค่อยๆแคะนะใจเย็นๆนะครับแคะออกเรื่อยนะ ต้องหาที่แสงสว่างเยอะหน่อยนะครับเราจะได้มองเห็นนะส่องกลางแดดหรือว่ามีไฟก็จะดีนะครับนี่ครับ มาดูโครงสร้างภายในนะครับก็จะเป็นแผ่นตรงๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเส้นนะครับของหน้าสัมผัสนะครับที่ไปแตะ กับสายชาร์จ Type C ของเรานะครับก็จะเป็นแผ่นเรียงกันเลยนะครับเป็นลายเป็นลายไปนะ พอมีสิ่งสกปรกอุดตันนะครับมันก็จะชาร์จไม่เข้านะ หน้าสัมผัสไม่ดีนะครับ มาดูขั้นตอนที่สองนะครับให้เราหาสำลีนะสำลีปั่นหูเราก็ได้นะครับนี่ครับฉีกมาสักนิดเดียวนะครับปลายเข็มนะนี่ครับถ้ามีพวกแอลกอฮอล์น้ำมันรอนสันนะหรือว่าพวกสุราขาวพวกนี้ได้นะครับ ที่ระเหยได้เองนะที่ระเหยได้เองนี่ครับ เราใส่หยดสักหยดสองหยดพอนะครับต้องใส่เยอะนะนี่ครับแล้วก็ใช้ปลายเข็มเราเมื่อกี้นะครับนี่ครับจิ้มเข้าไปเลยนะ แล้วก็ปัดไปปัดมานะครับนี่ครับทำความสะอาดสังเกตนะครับว่า เมื่อกี้นะครับเรางัดฝุ่นที่เป็นใหญ่ๆออกแล้วนะ ตอนนี้เราจะเช็ดเปียกนะครับนี่ครับเราจะเช็ดหน้าสัมผัสนะนี่ครับสังเกตไหมครับดำเลยนะนี่ครับ ทิ้งก่อนนะครับอันนี้นะ แล้วก็มันจะเหลืออยู่เศษนิดนึงนะครับค่อยๆไล่ตามร่องนะเห็นไหมครับมันจะเป็นร่องอยู่นะ ค่อยๆเช็ดไปนะครับนี่ครับ ค่อยเช็ดไปนะครับสังเกตสำลีนะครับที่เราเช็ดนะนี่ครับ อย่างดำเลยนะครับนี่ครับ นี่ พอรอบที่หนึ่งเสร็จนะครับเราก็ใส่สำลีใหม่อีกรอบหนึ่งนะนี่ครับ ใช้สำลีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ พวกแอลกอฮอล์นะ จุ่มมันมานะครับ เช็ดๆเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ รอบที่สองยังดำอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เราเริ่มมองเห็นเขี้ยว ที่เป็นทองแดงแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ สัก สี่ห้า นาทีนะ มาลองชาร์จดูนะครับ เครื่องก็จะชาร์จเข้าปกตินะครับ กรณีทำแล้วไม่หายนะ ต้องไปหาช่างเลยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ละเครื่องแผลไม่เหมือนกันนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ